เปิดโฉมหน้าบุคคลที่จะมาขึ้นแทน หลังเสรีพิศุทธ์ประกาศลาออก มีกระแสข่าวว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสสแล้ว ล่าสุดนั้นผู้สื่อข่าวสอบถามนายวิรัต วรสศิรินทร์ อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยกล่าวยอมรับว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้ลาออกแล้วจริง โดยยื่นหนังสือไปยังเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม โดยให้มีผลภายในวันที่ 1 กันยายน ลำดับถัดไปของบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยก็คือนายมังกร ยนต์ตระกูล ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่ออันดับ2 และเลขาธิการพรรคเสรีรวมไทย โดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ลาออกเพียงตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อเท่านั้น ยังคงดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเหมือนเดิม